สวัสดีครับบอย คนนอนนาครับ channel ครับ นี่สิพามารีวิวหม่องพักหม่องอาศัยอยู่นาครับ ครับ ส่วนหนึ่ง ครับ ห้องน้ำ นี่ครับ น้องควาย ครับ หนึ่งนอนเกียกตมอยู่นะ <laughs> โอ้ ตำเลย อันนี้ครับ ครัว ควายครับ ควาย อยู่นาคือเก่าครับ กอไผ่ครับ สับกินตลอดเลยครับ อันนี้หยังเนี่ย อันนี้ปุ่นๆ ตัวนี้ ต้องมาแต่ใส่ครับน้ำ นี่เถียงนาน้อย ข้างหนองครับ นี่แหละครับ ศาลาน้อยกลางน้ำอีกแห่ง ปลูกต้นกล้วย ปลูกผัก ปลูกมีครับ พาไปเบิ่งป่าข้าวเลย อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อครับ ฝนตกจื้น นี่ครับ ป่าข้าว อยู่ว่าสิออกมื้อนี้แหละครับ เบิ่งเปียงฟ้า นี่ป่าอ้อยครับ ต่อ 3 ต่อ 4 แล้วครับ มานแล้วครับเขา น้ำก็พอแล้ว ข้าวเริ่มสิมานแล้ว อันนี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่งครับ เป็นข้าวพันธุ์บ่สูงครับ พันธุ์เตี้ยครับ เอิ้นอยู่บ้านผม หอยเชอรี่ ครับ ให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ไฮ่พุ้นครับ เถียงเทิงครับ พู้น มันอาจสิมืดแน่ครับ มันก็ใส่ก็ได้แน่อยู่ ปลาค่อน้อย ปลาเข็งน้อย เว้ย ขึ้นตัวบาดนี้ คันไปมันไกลครับ ฟ้าครึ้มครับ มันออกสีมืดๆ แน่จักหน่อยดอก ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ